ปลากระเดิด ปลากระเดิด
ถืกต่ออยู่ดอก
ขนาดบ่ได้ฮื้อเหอะนี่พี่น้องเอ้ย หว่านแหใส่บาดเดียว เต้นดงขึ้นคาดางอะหยะ นี่ มันแตกแล้วบ่เป็ดข่อย
โทษแท้เลย จักหลัว
เออ เรียบร้อยครับ
เหยียบเต็มตัวสิเนี่ย
สูสี หอยพร้อม ปลาค่อคือเหย้าๆ ว่ะ ปลาตุบเมียว่ะ ปลาทู สามคอ
เอา
แม่
ปลาสลิดบ่
สลิดใหญ่เดียว
แม่นบ่
ข้าอยู่เด้อ
ไอ้แม่นเหรอเนาะ
นี่ ไปไหนเสีย
อ้าว
เลี้ยงมันก็ได้
บ่ไปหื้อ
ลองฟังก่อน
บ่ไปหื้อหาเร็ว
ว่าพวกนี้สิป่วยตาย ยาไข้เข็ม
ครับพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องปายที่รักและเคารพทุกองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตึกแหครับ โคตรนำทีมพี่น้อง เพิ่นจวดลงแล้วหั่น กักดางไว้ตั้งแต่วาน ฮือเหอะแล้วตั้งแต่วาน <laughs> เจ้าของบ่ได้มาครับ ผมก็มามื้อนี้ ได้เปรียบครับผม แต่ว่าหั่นสิได้ปลาบ่ จังลุ้นกันครับ แต่ว่าทางได้เปรียบนี่ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง มาตึกเอาโลดแม่ เบิ่งฮื้อปักปอดขึ้น ปู๊ย พี่น้องผม มันสามรถ 10 ล้อพุ้นติ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องผม
<laughs> ไป ลุยกันครับผม
โอ้ย ครับ ขี้เห็ดปวกนะ
หำหมดเบิดแล้วหั่นวะ <laughs> เหลือน้อยจีอยู่เดียวซั่น เนาะ วันยำๆ ขึ้นบ้าน ปลากระเดิด ปลากระเดิด
ถืกต่ออยู่ดอก
ตัวบ่เย็นนี่ อุ้ย อุ้ย ยังโคตร อู้ สมบอนนะเนาะ ต่ออยู่หม่องจังใดเอา
โอ้ย เป็นงาน ฝังดิน ดินบ่ขึ้น
บ่ทันเฮ็ดหยังมันดอกซั่น
โอ้ย ดึงอันนั้นมาให้แม่ฟัง
สิขึ้นไปอยู่ พอดี ผู้ใดได้เอาใหญ่ล้อมบ่ ปลาสลิดโต เอาเคยที่สอง
สองโทรศัพท์ตกน้ำเลย
<laughs> นอนเด่นยังเอียงอยู่ดิ
บ้านเคย
โอ้ปลาสลิดอยู่ฟังพุ่นดินี่ โอ้ถึงหมดเนาะ
ดังไป
เออเดี๋ยวท่านได้พ่อโตอยู่
ว้าย ห้องพัฒนา ไอ้ยังล่ะไปพัฒนา
โอ้ย เรียบร้อย
เฮ้ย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 หยุด
<laughs>
โอ้ยมาซ่อนได้เนาะ
มาเด้อลงมาแล้วลงมาบาด โอ้ยใจดีนะที่บาดที่ทั้งนี่ ขนาดบ่ได้ฮือเหอะนี่พี่น้องเอ้ย ว่าแหใส่บาทเดียว เต้นดงขึ้นค่าดังอะหยะ แฮงนี่มันจัดดีแท้วะ
เดี๋ยวไปได้ถึงเรื่องนี่ เดี๋ยวไปเสิร์ช
นี่ นี่ <laughs> เรียบร้อย ปลาโลอยู่ นี่ นี่
บ่เห็นที่ในของ
เห็น
เอาออกนอกของ
<laughs> โอ้ยนะ
ใส่โลกอะจับข้างนอกไปเลยเนาะ
หาหมอมาบาด กินสวยแท้
ใช่พอแล้ว
เป็นพนวมอยู่บ่
เพราะว่ามันเป็นกันแท้อยู่นี่ บ่แม่นบ่ลุง
ขึ้นอยู่ครับ เนี่ยคือต้องย่างมาก
โอ้ย นั่นล่ะ ซื้อดังนั่นล่ะ
ไม่ซื้อที่ของ
เออ แถวนี้หกเลิกอยู่นี่
แล้วมองดาวมันนอนแล้วครับ ปานย่าง ต้องย่างเก่ามันอยู่นี่ นี่นะ ยอดกันละบ่เดือด ยอดแล้ว ไว้กลับแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่ดินี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไก่โพด <laughs> โอ้ ปาดฝีมือเลย
ครับเลย
เต็มจอม <laughs> อุ้ย หัวบักใหญ่ตัวกำปั้นนี่ หัวเหลืองๆ
เบิ่งหัวบักพักตัว
เอ้ย ช่อนเป็นช่อน หมดแล้วบ่ลงดอกบาด
เออ ไป ไป
เอาพี่น้องผมหลังอันวังที่สอง นี่เจ้าของนาเพิ่นขอบคุณว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
อ้าหาย
เอาน้องที่สองน้องแหลกบักกะละครับผม มาน้องที่สองแล้วเฮือขึ้นเมียแอ่แหล่ครับผม
เนี่ยแล้วเพิ่นใส่เหีย ไก่น้อยกำผาตัวนี้มาหอดที่ความดัง
ไปเหือเอาแหกัน อยู่ฟัง โอ้ยวันนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยลูกว่าเปลี่ยน
นี่มันออกแฮไปบน
โอ้ยว่าตัวใหญ่ปานนั้น
บ่เห็นเลยแช่ไปสักก่อน โค
เด้อโคตรนั่นหัวแตกเด้อโคตร
โอ้ยได้เดียว
สรุปได้บ่งไดบัด บัดโซลาร์เซลล์เพิ่น
คนแล้วน่าไม่จอม แต่ว่าก็เบิดอารมณ์
ต้อง
ว่าสิดึงมาพี่บ่ได้ บ่ยินยอมมาให้มันว่ารถคันรถจอมจะได้ใส่ก่อน
มันสิจ่อขึ้นใส่แท่งไว้บ่บัด
แม่น ตั้งก็สิตั้งทั้งคู่แล้ว เขาเห็นมันเหมาะแล้ว เขาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากมายแม่นบ่
ง่ายแม่นบ่
เออมันง่ายแล้วมัน
เขาได้เงินบัดเขาก็ได้เงินคือเก่า
จาก500,000นี่เขาอาจจะลงทุนไปแค่
แสนเดียว
300,000
ปาด ของผมก็สิต่อไปได้ด้วยกันป้าป่า โอ้เส้นละ50พุ่นเด้อ ทอคู่มือนี่
50ก็สร้าง
เออสลิดครับ
โอ้โห
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ เอามันแม่
กินไว้เลยดิอุ้ยมีอีหลี เสร็จมันบักพากว่าคือเป็นเงี้ยวๆว่ะ
ให้จวดจวดปันเยอะเลย
เป็นเงี้ยวๆเงี้ยหยาผม
หยาหยาหยากับปอปอกัน หยากับ
ดิ
เงียนบ่ ปอเห็นไหมอยู่หม่องไผ่ แม่นปอ
แม่นอยู่ติ
กบ
โอ้ย
คือกบตัวมัน
คือว่าเป็นเงี้ยวเงี้ยวหยาหยาซะแล้วนี่
เป็นเงี้ยหยาดิ
มันคนละตัวบ่
คนละโตคนละโต
คนละอัน
เรียบร้อยแต้มสอง
ยังวันเล็กซี่ เจ้าซ้ำเนี่ยอุ้ยสุดตาแล้วตายก่อนหรอ
โอ้ยพอห่มบ่เย็น
เอามาหุ้มมาตาก
กบบ่เย็นไผว่าหั่น
กติกบตัว ว่าน้องเป็นแห
มันเป็นจังซี่ล่ะอยู่หั่นก็ได้ หลายกว่านี้อีกซ้ำ
ต้องหยาเนาะ
ตัดไม่ไหม นี่ มันแตกแล้วบ่เป็ดข่อย
โทษแท้เลย จักหลัว
เออ เรียบร้อยครับ
เหยียบเต็มตัวสิเนี่ย
สูสี หอยพร้อม ปลาค่อคือเหย้าๆ ว่ะ ปลาตัวเมียว่ะ ปลาผู้ สามคอ
โอ้ จำตัวเฮาได้วันตัวสนั่น
ตั้งแต่เช้าพุ้นมันโดด
โอ้ ต้องเขาใช้น้อยเถิงที่มันโหดโหดแต่ว่า
เอาพี่น้อง ถือว่าพอได้อยากได้กินอยู่ คนอิ่มอยู่พี่น้องผม มื้อนี้ จังพบจังพ้อกันใหม่ครับ มักกดไลค์ ถืกใจกดแชร์พี่น้อง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันสู่คู่สู่คน สวัสดีครับผม แล้วแลงครับ บ่สั่นบ่ได้ หมู่ไปแล้ว